สตรีมใหม่ทุกคน เมื่อกี้โทรศัพท์มันเป็นอะไรไม่รู้ทุกคน มันรีมันเองอะทำไงอะ อยู่ดีๆมันก็รีมันเองเลยอะรีโทรศัพท์มันเองอะ อ้าวเข้าแอปดิ
เนี่ยพี่เอมันแจ้งเตือนใหม่เนี่ย
เราขอดูก่อนว่าเราได้เปิดโอเคเราเปิดการเชื่อมต่อใหม่แล้ว แม่งแบบ แม่งมันเป็นอะไรวะแม่งแบบโอ้ยเหี้ย แม่งรีแม่งเองเฉยเลย กูแพ้อีกเพื่อนกูเสียบัตรสร้างห้องฟรีอีก จบแล้ว อะไรอะ Google อีเมลมาใหม่ อะไรวะเนี่ย แป๊บนึงนะครับทุกคน โทรศัพท์มันรีเองมันเป็นอะไรของมันไม่รู้อ่ะมันรีแล้วมันก็เปิดให้อัตโนมัติด้วย มีบัตรอีกโอเคแป๊บนึงเพื่อน อะไรอะใบเสร็จสั่งซื้อบน Google อะไรวะเนี่ย ของขวัญที่โน่นนี่นั่นขอบคุณหมายเลขคำสั่งซื้อเสียเงินไป80 38อ๋อนี่มันเน็ตบูมใช่ไหมอันนี้ซิพิโต้ใช่ไหมยืนยันอีเมลแล้วแม่งก็เป็นเหมือนเดิม เล่นไม่ได้เว้ย แต่ว่ามันอะไรข้อมูลแจ้งเตือนเมื่อกี้ มาเพื่อนมาใหม่มาใหม่
ว่า
เมื่อกี้เครื่องมันรีเอง สร้างแบบว่า เล่นหลายๆเกมอ่ะ9เกมอ่ะ
เสียงอะไรอ่ะ
9รอบกลับไปนั่นไม่มีนั่น ไม่จำกัดอาวุธ ไม่จำกัดกระสุนอ่ะ
ข้าวอยู่ไง
โหลไม่ปกติไหมไม่เหมือนเมื่อกี้ไหม
กูถามว่ากินข้าวอยู่ไง
เชิญมาเลยเพื่อนสร้างแล้วเชิญมาเลย
เออไม่ยินก็ไม่ต้องยินแค่นี้แหละ
เชิญมา เพื่อน เน็ตแม่งก็ปิงอีกโอ้อะไรวะเนี่ย เชิญมาเลย เร็วๆเพื่อน เชื่อเรา ไม่จำกัดกระสุนเล่น9เกมได้ไหมหลายๆเกมเลยอะ ใครแพ้ก็ไม่ดราม่าไม่อะไรหรอก เชื่อกูเถอะเพราะช่องกูไม่ดังไง
พ่อ เราไปก่อน เนี่ยไอตอนที่หนูดูอ่ะ
โอ้ที่หนึ่งรัวๆเลยโปรปะเนี่ยโปรปะเนี่ยที่หนึ่งรัวๆเลยนะ
เขายังไม่ได้ดูเลยนะเนี่ยไอตอนที่ผีโผล่มาเขาด่าผีเลยอะเขาด่าแบบ ไม่อยากจะพูด
อ๋อเขาเล่นคู่กับทีมใช่ไหมโอเค
ใช่
อะไรเนี่ยเอ้ยอันนี้ใคร เออลงมาลงมา11เกมสวย เลือด200เอ้ยจำกัดกระสุนไม่จำกัดกระสุนดิไม่เอาจำกัดกระสุนไม่เอา มึงแก้ได้ป่าวะฮาร์ดมึงแก้ได้ป่าวะ ฮาร์ดฮัลโหลแก้ได้ไหมเนี่ย โอ้ หนักใจเลยกูไม่อยากเล่นเลย
เออ
แม่งเอ้ย
เป็นไงได้ยินยัง อืม กูเล่นไปคุยกับมึงอ่ะ อืม กูคิดคิดดูคิดไปคิดมา ก็คิดดีแล้ว กูจะปล่อยมึงละ กู
ผีโผล่มาด่า
ไม่รู้ว่ะความรู้สึกกูแม่งกูเหนื่อย
น่ากลัว กระโดดขึ้นไปเลยทำบั๊ก
กูจะปล่อยมึงแล้วกูจะ ให้มึงทำอะไรก็ได้ตามใจมึงเลย กูจะไม่ไปคอยจู้จี้จุกจิกมึงละ กูเหนื่อยแล้ว กูก็ไม่อยากคิดเยอะ อืม
เจ็บเหมือนกันเหรอวะเจ็บเหมือนกันเหรอวะ
แล้วสิ่งที่มึงทำการกระทำมึงอะแม่งเยอะมากเลย มึงโทรมาหากูตอน3 ทุ่ม4 ทุ่มตลอด มึงเลิกกินเลิกกินเลิกเที่ยวเสร็จมึงก็โทรมาหากูโทรมาหากู
โอเคโอเค
มึงนั่งกินข้าวกันมึงอยู่ด้วยกันปุ๊บมึงก็ไม่เคยโทรมาหากู เดี๋ยวนี้มึงบอกว่าอะไรกูไม่มีตังค์กูเครียดกูเหนื่อย แต่มึงกินเบียร์ทุกวันมึงอยู่กูไม่เคยกินเบียร์แต่มึงตั้งแต่มาอยู่นู่นมึงแดกเบียร์ทุกวัน
โอ้โหเกินเพื่อน
พอแล้วไม่เอาแล้วเหนื่อย ใจไหม
อีเสิร์ตอิงเกิลเปล่าเพื่อนชาย ยังไงยังไงอีเสิร์ตอิงเกิลเปล่า มา มึงอย่า sniper นะเว้ยมึงดู stream อ่ะมึงอย่าเล่น อย่าเล่นลิ้นนะอย่าเล่นลิ้นนะดู stream อยู่อย่าเล่นลิ้นอย่าเล่นลิ้น เห็นละเห็นละ โอ้โหแม่งดักกูบ้านเลย ดักบ้านกูแล้ว ดักบ้านกูเหรอ มึงมาเข้าบ้านก็ได้ เห็นละ เชี่ยยิงนกเลยกู โอ้ย โหเจ็บเจ็บยาหมดแล้วมั้งนั่นน่ะ sniper ไหมเนี่ย ฮะยังไงเนี่ย เข้ามาในบ้านมึงก็เข้าบ้าน เฮ้ยเชี่ยวงกูก็มาวงมึงก็มา จิบหายแล้วกูแตกก่อน ก็ไม่ได้เก่งอะทำไมหรอ วินแรกก็ต่อให้เฉยๆทำไมหรอ อ๋อ ข้างหลังแล้วใช่ไหม หุยโอ้โหหัว
ไม่เปิดก็ได้
หัวขนาดนั้นน่ะเพื่อน นายต้องยอมตายแล้วล่ะ อย่างเงี้ย
อยากให้มันจบแบบนั้นมากเลยแต่มันไม่ใช่อะสิเข้ามาในห้องนี้ไม่เท่าไหร่เหี้ยมึงเสือกไปเปิดประตูที่มันขังแอนนาเบลไว้ ดู นี่ขนาดมึงแค่เปิดออกมามันแหลกแล้วแต่ไง เอาละ อย่านะ ความผิดมึงคนเดียวเห็นปะ เปิดมามันหลอนเลยเนี่ย โอ้ อย่านะ ดนตรีมึงจะปิ้วไปไหนวะเนี่ยอย่าดนตรีแม่งเลยสัตว์ อะไรวะเฮ้ยผ้าคลุมล่องหนแฮร์รี่พอตเตอร์มึงแค่ปล่อยมันมาไม่ถึง5 นาทีนะคืนแรกเนี่ยมันยังไม่มีอะไรเว้ยเหมือนเป็นการมาทักทายเฉยๆแต่มหากาพย์ตอนนี้มันพูดตะกุกตะกักมาก
ยังไงยังไง
เลยแหละของจริงมันมีน้องคนหนึ่งในกลุ่มเนี่ยได้ซ่อนหาแล้วเข้าไปซ่อนในชั้นใต้ดินเนี่ยระหว่างที่ซ่อนเนี่ยเธอก็พบเจอกับพลังงานบางอย่างที่แม้แต่คนดึงจิตสัมผัสยังไม่สามารถสัมผัสถึงมันได้
ยังไงเนาะยังไงเนาะ ทำไมไม่เข้ามานะ
น้องเธอไปอ่าน
ไม่ดันมาผมดันนะ ยังไงยังไง หลุดไหมนะอ้ออ้ออ้อ โอ้ยหลายตาอยู่เพื่อนไม่ต้องรีบ โอ้ รู้ทุกอย่างเลยเนาะว่ากูไปไหนเนาะ สเต็ปอยู่ ได้ สเต็ปนายได้มาก กูได้ยินเสียง มาจากทางซ้ายมือ กูวิ่งออกหาก่อน เอาเฮ้ย เออตั้งไอวอลไม่ค่อยติดเลย เอ้าตั้งไอวอลไม่ติดอ่ะ ไม่ได้มันมาโคนะผมได้มันมือถือ
เด็กดอกนี่ก็ยังเสือกเข้าไปห้องแอนนาเบลจนเพื่อนเธอเนี่ยมาตามถึงห้อง
มาลองเล่นปืนทอมสันดูเซ จะดึงหัวง่ายขนาดนั้น ฮัลโหล ไฮชิปไฮคุณก็ไม่ได้เก่งอะไรหรอกฮะ คือแบบเราก็เป็นแบบ ชิปหายแล้ว อยู่ไหนวะเนี่ย เอ้ยเจอละ เจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว เรียบร้อยแม่ง sniper แน่เลยเนี่ย รู้ทุกอย่างไอ้เหี้ย เนี่ยดูดิแม่งรู้ทุกอย่าง แม่งเกินไป sniper แบบเนี้ยปั้นรายงานแม่งเลย เชี่ยกูแอบและสัตว์ อุ้ยหัวแตก ขาตะคริวกินด้วย ยังไงดีวะ ยังไงดียังไงดีเสียงชัดไหมเนี่ย โหไมค์ใหม่นี่ก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย เห็นละ
พ่อ หนูปวดฉี่แล้วอ่ะหนูปวดฉี่ หนูปวดแล้วทำไงดี ต้องฉี่
โอ้โห คุณหมอครับมีคนเจ็บ
ไอ้ อย่าเพิ่งมายุ่งกับพ่อได้ไหมคุณพี่รู้ตอนเนี้ย
ชิบหายละ เพื่อนนายเล่นระเบิดกับเราก่อนเองนะ เราไม่อยากจะทำแบบนี้เลยนะเพื่อนนะ เราไม่อยากจะชนะนายเลยจริงๆจริงๆจริงๆ เราไม่อยากจะชนะนายเลยนะ จริงๆ จริงๆจริงๆเลยนะเนี่ยเราไม่อยากจะชนะนายเลย โหนายดัน เฮ้ยตั้งไอวอลดิ จำไว้นะเพื่อนอย่าวิ่งชาร์จแบบนี้ นายก็โหดเหมือนกันนะเนี่ยเอาจริงๆอะ โหดมากๆเลยนะเนี่ย โหดแบบเกมแม่งตึงเลยอะ
เฮ้ย53ทำไมถึงมีคนดูด้วยอะ ขี้โกงว่ะ ฮัลโหล
พกคืออะไร เดเซอร์กูไม่ซื้อมา กูไม่ได้ซื้อมาเพื่อน กูไม่ได้เปิดอ่านข้อความ
ว่าไงเนาะ
เอ้ยเหี้ยไอ้เหี้ย โอ้โห โลกจัดโลกจัด ปืนพกอันนี้ โอเค ไอ้ฮาร์ดมันอัดตัว เราต้องซื้อเกราะไว้ สวัสดีคนดูเพิ่มขึ้นมาอีกคนนึงนะครับ มารอบนี้เล่นพกเพื่อนมาพกเลย
การเล่นกันบ้างเถอะแบตเบ็ดแบตพ่อเล่นแม่งเล่นอะไรไม่ได้เลย
หนูปิดแล้วหนูปิดแล้ว
มันสตรีมอยู่
หงุดหงิดอะเนี่ย อยู่5% 6%อยู่เนี่ย
สรุปไม่เล่นใช่ไหมปืนพกอะ ฮะ
อันนี้จำกัดกระสุนปะ
ต่างคนต่างเจ็บอะบอกตรง เฮ้ย เควินนี้กูยอม ที ไอ้นั่นก็ไอ้นั่นนะ เกินกูบอกเลย ให้กูเล่นพกกูก็เล่นนะ เฮ้ยวินสุดท้ายแล้วนี่หว่ากูซื้อปืนผิดดิ ชิบหายละ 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 เอ้ย เอ้ยขอยืนนิ่งก่อน เฮ้ยโอ้โหร้านค้าหายไปแล้ว อุ้ยโดน ไอวอลไม่มีผลนะเนี่ยไอวอลไม่มีผลนะจ๊ะ อย่า โอ้ยเหี้ยเกิน แพ้เฉยไอสัตว์ Desert คืออะไรวะ คุณพกใช่ไหม Desert Eagle ไม่ใช่เหรอ Eagle จำกัดกระสุนเอาไหมเอาดิ อ้าวอยู่ห้องทำไม บัตรสร้างหมดแล้วเหรอ อ่อนนะ อ่อนนะ อ้าว เฮียถ้ามึงมีบัตรสร้างห้องอีกอันหนึ่งนะ กูบอกเลยมึงสู้กูไม่ได้หรอก ไม่ได้วอร์มมือเฉยๆวันนี้ยังไม่ได้เล่นเลย มีบัตรสร้างห้องไหม มีอีกไหม ไม่มีบัตรละ มางั้นมึงมาดวลกับกูในฟรีสไตล์มา มาเลย อันเนี้ย เราขอเชิญเทพไก่ก่อน อ้าวเทพไก่หาย อ้าวแล้วมึงออกทำไมเรา อ้าว แล้วเข้าใหม่แล้วมึงจะออกทำไม อ้าลองแพ้ทุกตาโถไม่ได้แพ้เลยนะ สองตาที่ผ่านมากูชนะนะเพื่อน ที่1-1กันมาเข้าใจ ชนะครั้งเดียวไม่ร้องหัวเราะที่หลังอะดังกว่าฮาฮิฮิฮิ เดี๋ยวแบตเหลือ 5% แล้วจะหยุด stream แล้ว ตอนนี้ 11% ละ ใช้แบตไม่ได้แล้ว วันนี้แพ้ทุกตา โอ้โห ตาเดียว ตาเดียวเพื่อน เล่นด้วยกันตาเดียว อ้างปะ อ้างเปล่าวะหา หึจริงๆ เข้ามาดิ เข้าเร็วๆ เฮ้ยเร็วๆ เทพไก่มาแล้ว เทพไก่ซ่า เทพงู เทพไก่ เทพไก่ เทพไก่ฮะจ๊ะ เทพไก่ เทพ ไก่ ไก่ควาย ไก่ควาย โอ๊ยตะคริวกินละ อ่ะฮัลโหลก็ไม่ได้เก่ง มึงไม่ได้เก่งฮาร์ด กูบอกตรง มึงไม่ได้เก่งเลย
ไม่มีเรื่องไม่ใส่ แว่นไม่เก็บ
ฮัลโหลฮาร์ดได้ยินไหมเนี่ย ฮัลโหล เสียงบั๊กอีกแล้ว เพิ่มลดเสียงไม่ได้ด้วยเฮียละ ชิบหายแล้วทีเนี้ย อ้าว มันค้างเหมือนเดิมอีกแล้วเพิ่มลดเสียงทีเดียว โอ้ยเฮีย เกมแม่งแบบ ฮาร์ดกูค้าง ฮาร์ด ทุกอย่างแม่งขยับแต่ว่าแม่งกดอะไรไม่ได้เลยเว้ย เนี่ย มาแล้ว มาเล่นดิแป๊บนึง ชิบหายแล้วไง ทุกอย่างแม่งขึ้นปกติกูกดที่อะไรไม่ได้มันเป็นอีกแล้ว ทุกคนครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไปละ stream นี้เพราะว่าเดี๋ยวมันจะดับเองแน่นอนผมไม่ได้กดนะ กูดู stream อยู่ มันเป็นแบบนี้เพื่อนกูขยับอะไรไม่ได้เลยเนี่ยอันนี้กูกดแล้วกูพูดจริงไงกูสาบานเลยเนี่ย
ค่ะ
ยังไงเพื่อน